มาทำของว่างที่มีส่วนประกอบหลักเป็นเต้าหู้อ่อนสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับพลไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อยังไงก็เลยตั้งชื่อง่ายๆแล้วกันครับว่าเป็นทอดมันเต้าหู้ปูอัดชีสข้าวโพดครับในการทำทอดมันเต้าหู้นะครับเต้าหู้ที่เราใช้เนี่ยเป็นเต้าหู้อ่อนสไตล์ญี่ปุ่นหรือที่เรียกกันว่าเต้าหู้คินุนะครับแป้งมันฮ่องกงครับไข่ไก่ครับน้ำสต๊อกดาชิเข้มข้นนะครับถ้าใครมีเป็นดาชิผงก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับคนให้เข้ากันดีครับในส่วนของปูอัดนะครับเราฉีกเป็นเส้นๆใส่ลงไปครับข้าวโพดชีสมอสซาเรลล่าต้นหอมซอยครับ บทบาทของน้ำมันรำข้าวคิงนะครับในเมนูนี้ก็คือว่าเราจะใช้ในการทอดตัวทอดมันของเรานั่นเองโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับแค่เคลือบกระทะบางๆก็พอครับซึ่งน้ำมันน้อยๆนี่แหละจะทำให้ผิวของทอดมันของเราเนี่ยมีลักษณะที่กรอบนะครับเวลาทานแล้วอร่อยมากทีเดียวที่สำคัญเวลาที่เราจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มก็จะติดเคลือบได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและในการทานของทอดเมนูนี้นะครับสบายใจได้เลยเพราะว่าน้ำมันรำข้าวคิงขวดนี้เขามีไฟโตสเตอรอลช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับอย่างโอริซานอลและก็วิตามินอ e อีกด้วยครับเคลือบบางๆให้ทั่วกระทะนะครับอุ่นกระทะให้ร้อนเดี๋ยวเราใส่ส่วนประกอบลงไปนะครับเพื่อให้ทอดมันของเราเนี่ยนะครับชิ้นเท่าๆกันเราใช้สกู๊ปในการช่วยครับปิดฝาช่วยให้เขาสุกทั่วกันดีนะครับแล้วค่อยกลับด้าน ลองกดดูนะครับถ้าด้านในสุกแล้วเนี่ยครับเขาจะไม่ยุบนะครับเขาจะมีแรงต้านแล้วก็ลองเช็คดูว่าสีทั้งสองด้านสวยดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับตักออกมาพักนะครับสูตรเนี้ยเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มที่คล้ายๆกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะครับเพิ่มเติมด้วยพริกกระเทียมกรอบครับ ถ้าเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นน้ำจิ้มที่คล้ายกับเกี๊ยวซ่าแต่สิ่งที่เพิ่มความแตกต่างก็คือเราจะใส่พริกกระเทียมกรอบลงไปเล็กน้อยนะครับคนให้กระจายทั่วกันแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ เนื้อสัมผัสของทอดมันเต้าหู้สูตรนี้นะครับมีลักษณะเด้งๆนะครับจากตัวแป้งมันฮ่องกงแล้วก็ตัวชีสนะครับสำหรับตัวส่วนประกอบด้านในนอกจากปูอัดเนี่ยนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นแฮมอยากจะเปลี่ยนเป็นเนื้อกุ้งได้หมดเลยลองทำกันดูนะครับ